ปัจจุบันประชาชนกำลังเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ยากมากขึ้นนะครับเนื่องจากค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยสูงเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ วันนี้คุณพรวดี ลาธนาดีพูดคุยกับคุณฉัตรคำแสงถึงแนวทางการแก้ปัญหาว่ารัฐควรจะเข้ามาจัดการปัญหาการเข้าถึงที่พักอาศัยอย่างไร ติดตามในทันโลก101ครับ
คุณผู้ชมคงจะได้ยินข้อมูลนะคะจากทางเครดิตบูโรที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยสัญญาณหนี้เสียในกลุ่มบ้านที่มีราคาต่ำกว่า 3 ล้านบาทกำลังขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆค่ะนี่เป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ในทางเศรษฐกิจแต่ในอีกด้านหนึ่งก็คงจะหมายถึงการเข้าถึงที่อยู่อาศัยของคนกลุ่มนี้ก็คงจะมีปัญหาทันโลก101กับคุณฉัตรคำแสงในวันนี้เราจะลองมาปรับวิธีคิดกันดูรัฐจะเข้าไปมีส่วนช่วยประชาชนได้อย่างไรนะคะในความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจเรื่องบ้านนี่เรื่องใหญ่นะคะคุณฉัตร
ใช่ครับบ้านเป็นปัจจัย4แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่กลายเป็นปัญหาใหญ่มาอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่เป็นคนยากคนจนที่อยู่ในเมืองครับ
ค่ะ ค่ะบางทีบ้านก็ถูกตีว่าเป็นต้นทุนชีวิตนะคะในเรื่องของรายจ่ายที่มันมหาศาลมากค่ะข้อมูลเรื่องของราคาบ้านเนี่ยค่ะเติบโตมากไปขนาดไหนคะ
ครับในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับคอนโดแพงขึ้น 70% โดยเฉลี่ยทาวน์เฮาส์เนี่ยเกือบๆ 60% บ้านเดี่ยวเกือบๆ 40% แต่ว่าถ้าเป็นในเขตเมืองเดียวกันเนี่ยค่าจ้างโดยเฉลี่ยนะครับของคนในเขตกรุงเทพเนี่ยอยู่ประมาณเท่าเดิมเลยครับแล้วก็อาจจะติดลบประมาณ
ค่ะ
4% คือลดลงเล็กน้อยด้วยครับ
จริงๆแล้วเรามีตัวเลขไหมคะว่าถ้าเราจะบริหารจัดการเงินของเราเนี่ยการใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านเนี่ยมันจะต้องไม่เกินเท่าไหร่นะคะ
ครับตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นมาตรฐานโลกเนี่ยเขาจะกำหนดเอาไว้นะครับว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านเนี่ยไม่ควรเกิน 30% ของรายได้แต่ว่าในของพม.ของประเทศไทยเองนะครับก็มีการตั้งเกณฑ์เอาไว้ต่ำกว่านั้นอีกคือทะเยอทะยานมากตั้งเป้าไว้ที่ 15% เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อกลับมาดูตัวเลขนะครับว่าครัวเรือนต่างๆเนี่ยมีการใช้จ่ายมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็จะพบว่าครัวเรือนเกือบๆ 80% นะครับก็มีการใช้จ่ายเนี่ยเกินตัวเลข 15% นี้ไปแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้เกณฑ์ที่เป็นสากลหน่อยคือ 30% เนี่ยจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายบ้านก็ยังจะสูงเกินไปสำหรับคนสัก 40% ของสังคม
ถ้าเรามองจากปัญหาเรื่องของรายได้ที่มันไม่มั่นคงสักเท่าไหร่เนี่ยค่ะในช่วงเวลาที่ผ่านมารัฐมีแนวคิดในการทำให้คนเข้าถึงบ้านเนี่ยยังไงบ้างคะ
ครับที่ผ่านมารัฐก็พยายามจะใช้วิธีการสร้างบ้านเพื่อขายนะครับสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับโครงการที่จะได้ยินกันก็คือบ้านเอื้ออาทรซึ่งจะมีการไปตั้งหมู่บ้านคนจนก็จะมีการวางเป้าขายกันครับว่าจะมียอดขายต่อปีหรือว่าต่อช่วงในแต่ละแผนเนี่ยสักเท่าไหร่แล้วก็มาในช่วงของแผน 20 ปีนะครับของตัวแผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งเป้าเอาไว้ครับว่าจะต้องมีการขายให้ได้อีก6ล้านหน่วยครับ
แต่ที่ผ่านมาก็ถูกวิจารณ์อยู่พอสมควรนะคะว่าผู้มีรายได้น้อยตัวจริงมักจะเข้าไม่ถึงพอรัฐลุกขึ้นมาเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เองมันอาจจะยังไม่เหมาะกับบทบาทของรัฐหรือเปล่าคะ
ซึ่งวิธีการที่รัฐสร้างบ้านขายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้เหมาะกับทุกคน โดยที่การสร้างบ้านเพื่อขายเนี่ยมันจะต้องมีการใช้เงินก้อนใหญ่ คนที่ไม่ได้มีเครดิตดี รวมไปถึงคนที่ไม่ได้ทำงานประจำซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานนอกระบบ ก็จะทำให้ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อต่างๆเหล่านั้นได้ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นอีกนะครับก็คือเวลาไปสร้างบ้านเนี่ยมักจะเกิดการสร้างบ้านตามแถบชานเมือง ซึ่งมันก็ห่างไกลงานห่างไกลบริการสาธารณะ เมื่อจะต้องเกิดการมาทำงานหรือไปติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องเกิดการเดินทางที่มันระยะไกลมาก ก็เป็นความลำบากที่ผ่านมานะครับก็ยังมีการจำกัดสิทธิ์คัดกรองนะครับว่าใครจะสามารถซื้อบ้านได้นะครับซึ่งก็อาจจะทำให้กลุ่มคนยากจนหลายๆคนเนี่ยตกหล่นไป แล้วก็สุดท้ายก็คือเวลาที่จะเกิดการก่อสร้างเนี่ยก็มักจะเกิดความล่าช้า แล้วก็ทำได้ไม่ทันกับความต้องการของคนเท่าไหร่ครับ
ค่ะจริงๆดูเหมือนนโยบายเกี่ยวกับบ้านนะคะเช่นบ้านเอื้ออาทรบ้านสวัสดิการต่างๆเนี่ยสิ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือเรื่องของราคาที่มันค่อนข้างจะถูกกว่าราคาตลาดแล้วก็ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะถือครองกรรมสิทธิ์ได้กรรมสิทธิ์มันยังเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการมีที่อยู่อาศัยในสำหรับคนที่มีรายได้ค่อนข้างจำกัดในเมืองไหมคะ
กรรมสิทธิ์เป็นสิ่งที่ช่วยการันตีความมั่นคงนะครับ แต่ว่าความมั่นคงเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าต้องมาจากกรรมสิทธิ์เพียงอย่างเดียว เราสามารถเปลี่ยนวิธีอื่นๆ ที่สามารถทำให้เขารู้สึกมั่นคงกับที่อยู่อาศัยได้เช่นกัน ต่างประเทศเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการสร้างบ้านของรัฐนะครับแล้วก็ปล่อยเช่าเนี่ยหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของการเงิน ทั้งในเรื่องของความมั่นคง แล้วก็ตอบโจทย์วิถีชีวิตแบบใหม่ด้วยครับ
ค่ะถ้าไม่ต้องซื้อไม่ต้องกังวลเรื่องกรรมสิทธิ์แต่มีความมั่นคงนั่นหมายถึงคนบางกลุ่มอาจจะหลุดออกไปจากนโยบายนี้ได้หรือเปล่าคะ
อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีนะครับแทนที่เราจะสร้างบ้านแล้วก็คัดกรองนะครับว่าใครจะมีสิทธิ์เข้ามา เราควรจะต้องเปลี่ยนเป็นระบบมิกซ์มากขึ้น เพื่อให้กลุ่มคนหลาย ๆ กลุ่มเนี่ยสามารถเข้ามาซื้อได้ การที่เราสร้างแล้วให้คัดกรองเนี่ยเกิดปัญหาตามมาหลายเรื่อง จากที่พูดถึงเรื่องของคนตกหล่นแล้วก็เข้าไม่ถึงนะครับจริง ๆแล้วมันยังมีปัญหาในเชิงสังคมเรื่องของการตีตราว่าตรงนี้อาจจะเป็นหมู่บ้านคนจนเป็นอะไรต่าง
ค่ะ
ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เปลี่ยนนะครับระบบเนี่ยให้คนรูปแบบต่าง ๆ เนี่ยใครก็สามารถเข้ามาได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่ช่วยให้เกิดการเข้าถึงได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าสังคมของการพักอยู่อาศัยอย่างการมีบ้านเนี่ยจะนำไปสู่การดึงคนในโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันให้เติบโตขึ้นได้ด้วยนะคะมีตัวอย่างไหมคะว่าเราควรจะต้องเดินนโยบายนี้ไปในทิศทางแบบไหนต้องมีวิธีคิดแบบไหนคะ
หัวใจสำคัญนะครับก็คือการที่เราต้องเปิดกว้างให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เช่าเพื่อการลดโอกาสตกหล่นแล้วก็มีการสร้างหลากหลายรูปแบบด้วยนะครับแล้วก็หลายระดับค่าเช่านะครับซึ่งมันก็จะเป็นการคัดกรองแล้วก็ทำให้มันเหมาะสมกับคนแต่ละกลุ่มแต่ว่าเหนือกว่านั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เกิดความมั่นคงก็คือการทำให้สัญญาเช่าเนี่ยมันมีความมั่นคงได้ไม่แพ้การซื้อครับ ตรงนี้เนี่ยในต่างประเทศมีการกำหนดรูปแบบสัญญาได้หลากหลายรูปแบบนะครับหลายๆโครงการของเขานะครับก็สามารถทำให้คนที่อยู่อาศัยเนี่ยรู้สึกมั่นคง อย่างเช่น สัญญาเช่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นรัฐเนี่ยไม่สามารถยกเลิกสัญญาได้นะครับอันนี้เนี่ยหลายๆพื้นที่หลายๆโควต้ามันก็จะมีการกำหนดแบบนี้อยู่นะครับซึ่งก็ทำให้อย่างเช่นในออสเตรียนะครับก็จะเป็นหนึ่งในต้นแบบนะครับในเรื่องของ social housing ทั่วโลกเนี่ย คนส่วนใหญ่ในเมืองเนี่ยไม่ได้มีบ้านอยู่นะครับเขาใช้วิธีการเช่ากันระยะยาวนะครับตรงนี้ก็สร้างความมั่นคงให้กับคนในเมืองได้ถัดมานะครับในเรื่องของการทำสัญญาเนี่ยตอนแรกเราเห็นว่ามันอาจจะมีปัญหานะครับว่าค่าใช้จ่ายที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเร็วกว่ารายได้เยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในต่างประเทศก็อาจจะกำหนดได้นะครับว่าค่าเช่าเนี่ยห้ามผันผวนเกินแล้วก็ห้ามพุ่งเกินเร็วกว่าค่าจ้างของประเทศนะครับมันมีรูปแบบอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นทำให้มั่นคงไปถึงลูกหลานบางคนอยู่กันมาระยะยาวอาจจะเกิดการเสียชีวิตบางคนไต่เต้าทางสังคมอยากจะมีบ้านอยากจะย้ายออกไปก็อาจจะมีการให้สิทธิ์กับคนที่เป็นเครือญาติหรือคนที่อยู่ในครอบครัวก่อนที่จะสามารถเช่าบ้านต่อไปได้นะครับ
การที่จะต้องควักต้นทุนชีวิตของตัวเองส่วนใหญ่มาเพื่อที่จะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องยากรัฐเองก็ควรจะมีบทบาทในการเข้ามาเสริมความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะขอบคุณคุณฉัตรค่ะ